โปรดยืนนิ่งสักครู่นะท่าน เอาละท่านนั่งได้ เราดำเนินเรื่องของเราต่อไป เรื่องนี้เกี่ยวกับตัวท่านและศัตรูร้ายแรงของท่าน ในเวลานี้ท่านเองก็ชำนาญมากแล้ว ในการปกป้องตัวท่านเองจากศัตรูหลายจำพวก เช่นท่านสวมเสื้อผ้าเพื่อป้องกันตัวท่านจากความร้อนและความหนาว ท่านรู้วิธีปลูกพืชผลได้งอกงาม และท่านเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไว้เป็นอาหารป้องกันความอดอยาก ซึ่งเป็นศัตรูอีกอย่างหนึ่ง หากมีพายุจัดท่านก็หลบเข้าบ้านไป ท่านรู้วิธีป้องกันตัวจากอากาศวิปริตเหมือนกัน กระนั้นก็ดี บ้านของท่านก็ไม่อาจปกป้องตัวท่านจากศัตรูร้ายกาจที่สุด ซึ่งอาจแฝงตัวอยู่ในห้องเวลานี้ก็ได้ ศัตรูนี้ซ่อนตัวอยู่ทุกหนทุกแห่ง เช่นตามมุมมืดและที่ท่านไม่เคยคิดฝัน เป็นศัตรูที่ท่านไม่เคยเห็นตัว พร้อมแล้วที่จะเข้าทำร้ายท่านจนถึงตาย โดยไม่บอกให้ท่านรู้ตัวเลย ช้าก่อนช้าก่อนไม่ต้องวิ่งหนี ไม่มีประโยชน์เลยที่จะหนี ไม่เคยมีใครหนีโรคร้ายพ้นไปเลย เป็นความจริงที่โรคเป็นศัตรูร้ายกาจที่สุด เพราะอาจแฝงตัวอยู่ได้ทุกแห่ง อยู่ในอากาศที่หายใจ อยู่ในดินที่ท่านเหยียบ หยุดก่อนอย่าดื่มน้ำนั่น เชื้อโรคอาจแฝงอยู่ในน้ำก็ได้ มองดูเผินๆก็ใสสะอาดดี แต่ถ้าว่าโรคนั้นเกิดจากจุลินทรีย์ที่เล็กจนเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ น้ำแก้วนี้อาจมีเชื้อโรคเยอะแยะก็ได้ ก่อนอื่นเราควรไปหารือกับผู้ชำนาญเรื่องเชื้อโรค คือแพทย์นั่นเอง ซึ่งได้ศึกษาเรื่องเชื้อโรคอยู่ทุกวัน โดยอาศัยเครื่องมือที่วิเศษมาก คือกล้องจุลทรรศน์ กล้องขยายนี้ไม่ลึกลับอะไรเลย เป็นเครื่องมือที่ขยายดูให้โตกว่าของจริง เราจะแสดงให้ท่านดูว่าเขาใช้กันอย่างไร คุณหมอครับ ขอยืมแว่นขยายสักหน่อย คอยก่อนสินายแมลง เราอยากดูตัวด้วยแว่นขยาย เห็นไหมว่าแว่นเหล่านี้ขยายออก เห็นตัวแมลงใหญ่กว่าตัวจริงมาก แต่เราลองเพิ่มการขยายขึ้นกว่าเก่าดูที เห็นไหมว่าดูตัวแมลงใหญ่ขึ้นไปอีก หากใช้แว่นขยาย2 อัน ก็ยิ่งเห็นตัวแมลงใหญ่ขึ้นมาก หากว่าเราได้ใช้แว่นขยาย3 หรือ 4 อันแล้ว ก็เห็นเป็นแมลงยักษ์ทีเดียว มองดูขาแมลงสิ เอ๊ะแปลกจริงที่ขาแมลงมีขนอยู่ปุกปุย แว่นขยายนี้จึงช่วยให้เห็นบางสิ่งที่ไม่เคยเห็นด้วยตาเปล่ามาก่อน ตอนนี้หากเราเรียงแว่นขยายซ้อนกันไว้ในกล้อง เราก็ได้กล้องจุลทรรศน์นั่นเอง ง่ายไหมเล่า และเมื่อใช้กล้องขยายนี้ส่องดูแล้ว ก็จะเห็นจุลินทรีย์ที่เป็นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ลองเอาน้ำที่ท่านจะดื่มมาขยายตรวจดู กระจกชิ้นนี้มีน้ำจากแก้วหยดหนึ่ง และเราจะใช้กล้องขยายตรวจดู ทุกคนคอยดูให้ดีนะ เห็นไหมแล้วว่าหยดน้ำเต็มไปด้วยสัตว์มีชีวิตน้อยๆเรียกว่าจุลินทรีย์อันเป็นศัตรูร้ายกาจเป็นต้นเหตุให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้อาจสงสัยว่าจุลินทรีย์น้อยเท่าขี้ตานี่จะทำร้ายท่านผู้มีกำลังร่างกายแข็งแรงได้อย่างไร ท่านเห็นต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านนี้ไหมเล่าท่านอาจคิดว่าต้องเป็นยักษ์มีกำลังวังชามหาศาลจึงจะทำลายต้นไม้นี้ได้แต่ลองมองดูให้ถนัดถนีสักหน่อย เห็นตัวด้วงน้อยที่เกาะอยู่กับต้นหรือไม่ เห็นไหมว่ามันกำลังเจาะเปลือกเข้าไป ท่านอาจเหมาเอาว่าด้วงน้อยตัวเดียวคงไม่อาจทำอันตรายแก่ต้นไม้ใหญ่ได้ ลองตามเข้าไปดูในลำต้นสิว่ามันทำอะไรอยู่ในนั้น ดูสิด้วงใช้ไม้เข้าไปจนลึกแล้วก็ออกไข่ เห็นไหมว่าไข่ฟักออกเป็นตัวด้วงยุบยับแล้วด้วงรุ่นหลังก็ออกลูกหลานยั่วเยี่ย จนมีด้วงหลายพันหลายหมื่นทุกตัวต่างรุมสูบชีวิตต้นไม้นี่อย่างไม่ระวัง ต้นไม้จึงเริ่มโกรนเขรนอับเฉาลงทุกทีไม่ช้าก็ตายถูกสัตว์ตัวเล็กเท่าขี้ตาทำลายชีวิตเสีย ลองสมมุติว่าท่านดื่มน้ำมีเชื้อโรคเข้าไปบ้าง หากเราอาจมองเข้าไปในร่างกายของท่านได้แล้วก็จะเห็นว่าเชื้อโรคผ่านเข้าไปในลำไส้ของท่านเช่นนี้ แล้วคอยเฝ้าดูศัตรูร้ายกาจตัวน้อยนี่เริ่มโจมตีตอนแรกอาจไม่มีเชื้อโรคมากเท่าใดแต่มันกินเลือดเนื้อท่านจนอิ่มหมีพีมันแล้วค่อยขยายตัวใหญ่ขึ้นจนแยกออกได้เป็นสองตัวและเจ้าสองตัวก็แยกออกเรื่อยๆจนกลายเป็นหลายพันหลายหมื่นตัวเช่นเดียวกับตัวด้วงที่ท่านได้เห็นในลำต้นไม้ ในไม่ช้าร่างกายของท่านก็อ่อนเปลี้ยลง และต่อไปท่านก็ล้มเจ็บหนัก ทั้งนี้ก็เพราะจุลินทรีย์ตัวน้อยที่ท่านได้เห็นในน้ำดื่มนั่นเอง แต่พึงเข้าใจว่าเชื้อโรคนี้ไม่อยู่แต่เฉพาะในน้ำเท่านั้น หากใช้กล้องขยายตรวจดูแล้ว ก็จะเห็นว่าเชื้อโรคมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง อย่ากระนั้นเลย เราลองไปตรวจที่ไร่ของท่านบ้าง อะไรกันนี่ ท่านไม่มีส้วมใช้หรือ ท่านถ่ายอุจจาระไว้ตามทุ่ง ท่านอย่าลืมที่เราได้พูดไว้ว่ามีจุลินทรีย์ในดินด้วย เห็นไหม นี่ไงเล่า ตัวมหาประลัยที่แฝงตัวอยู่ตามดิน ซึ่งเต็มไปด้วยอุจจาระ แต่เชื้อโรคนี้ไม่อยู่แต่เพียงในทุ่งเท่านั้น บางตัวอาจหลุดเข้าไปในบ้านท่านก็ได้ ลองเข้าไปดูสิเป็นไร อ๋อมีแมลงตอมอยู่ที่โต๊ะหลายตัว ท่านอาจคิดกระวังว่าแมลงเหล่านี้ไม่มีพิษสงอะไร ลองใช้กล้องขยายตรวจดูขาแมลงบ้างสิ เห็นไหมว่ามีของสกปรกติดอยู่เต็ม หากพินิจพิเคราะห์ดูแล้ว จะเห็นว่าของสกปรกนั้นมีเชื้อโรคจากทุ่งที่ท่านถ่ายอุจจาระไว้ และเมื่อแมลงมาตอมอาหารของท่าน มันก็ทิ้งเชื้อโรคร้ายไว้หลายพันหลายหมื่นตัว แต่อาจพบเชื้อโรคในที่อื่นๆด้วย ดูสิ ห้องนี้มีคนนอนอยู่หลายคน และคนหนึ่งกำลังเจ็บ ที่นี่แหละ เราจะพบเชื้อโรคในอากาศ เชื้อโรคนี้มาจากปอดของคนไข้ ครั้นแล้วคนอื่นก็หายใจเอาเชื้อโรคในอากาศเข้าไปในร่างกายด้วย มองดูรอบๆก็อาจเห็นเชื้อโรคอื่นๆในห้อง นี่คือยุงอะโนฟิลิส กล้องจุลทรรศน์ของเราจะแสดงให้ท่านเห็นได้ว่า ยุงอะโนฟิลิสมีเชื้อไข้จับสั่นอยู่ด้วย และเมื่อยุงกัดท่านแล้ว ก็จะทิ้งเชื้อไว้ในสายเลือดของท่าน ไม่ช้าดอกท่านก็ล้มเจ็บเป็นโรคไข้จับสั่นที่ยุงพามาปล่อยไว้ ความจริงเชื้อโรคอาจแฝงตัวอยู่ได้ทุกหัวระแหง ต้องระวังป้องกัน ต้องกำจัดจะทำอย่างไรหรือ ก็โดยรีบทำลายเชื้อโรคก่อนที่มันจะเล่นงานท่าน ขั้นแรกต้องสร้างส้วมเสียก่อน วิธีนี้จะกำจัดที่เพาะเชื้อโรคและแมลงที่เป็นสื่อพาเชื้อไปสู่ท่านด้วย ปกปิดอาหารให้มิดชิดกันไม่ให้แมลงตอม ใช้มุ้งคลุมเตียงเวลานอนกลางคืนกันไม่ให้ยุงกัด แล้วท่านก็จะไม่เป็นโรคที่ยุงเป็นตัวพาเอามา เราเห็นแล้วว่ามีเชื้อโรคอยู่หลายชนิดที่มีชีวิตทั้งนั้น ฉะนั้นจึงอาจทำลายจุลินทรีย์เหล่านี้ได้ เช่นต้มน้ำทำลายเชื้อจุลินทรีย์เสียก่อนใช้ดื่ม เชื้อโรคที่อยู่ในของสกปรกโสโครกนั้นก็อาจถูกกำจัดโดยสบู่กับน้ำ ดังนั้นให้ล้างมือสะอาดอยู่เสมอก็ปลอดภัย แสงแดดก็ฆ่าเชื้อโรคด้วย อากาศสดชื่นให้คุณแก่ท่าน ดังนั้นขอให้ท่านสร้างหน้าต่างขึ้น เพื่อให้แสงแดดและอากาศสดชื่นเข้ามาเป็นคุณแก่ท่าน เมื่อท่านทราบแล้วว่าโรคคืออะไร ท่านต้องกำจัดให้สิ้นเชิง หากท่านรักษาตัวท่านให้ดีแล้ว ท่านก็จะมีอนามัยดี มีความสุขความเจริญต่อไป